รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกกับ Z Street เทคนิคการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้น ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมเขาจะมีเทคนิคอะไรมาฝากเรานั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บพบกับเราสองคนนะครับในช่วง Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ครับพี่ยุทธครับวันนี้คำถามเกี่ยวกับน้ำท่วมหน่อยนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เราแบบไม่ได้ตั้งใจเลยว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นก็คือว่าอย่างเช่นเราจอดรถเอาไว้อยู่ๆฝนตกหนักมากๆเลยพี่แล้วน้ำท่วมสูงขึ้นทำยังไงดีฮะต้องต้องตั้งสติยังไงบ้าง
ครับ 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 ก็อาจจะมีกรณีที่อาจจะนอนหลับข้ามคืนมาตื่นมาเสร็จอ้าวรถตัวเองน้ำท่วมลึกเลย
ครับพี่ อืม
หรือท่านออกจากที่ทำงานมาที่รถอ้าวทำไมน้ำท่วมลึกซะแล้วนะครับจุดสังเกตครับเพื่อที่จะเป็นเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าเราควรปฏิบัติกับรถอย่างไรนั้นขอแบ่งออกไปสองส่วนกว้างๆ
ครับ อืม ครับ ครับ
อย่างแรกเลยครับก็คือเราต้องดูใกล้ๆนะครับว่าไม่มีอันตรายใดๆไม่ใช่ว่ามีจุดที่มีสายไฟอะไรที่เกิดการชำรุดแล้วก็มาใกล้ๆรถยนต์ของเราไม่งั้นอาจจะถูกไฟดูดได้
อ๋อ ครับ ครับ
ถ้าเรามองแล้วไม่มีอันตรายหลังจากนั้นเช็คก่อนว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถยนต์คันนี้เนี่ยน้ำท่วมลึกแค่ไหนคือลองดูว่าน้ำท่วมลึกแบบผ่านส่วนด้านล่างของประตูเนี่ยเข้าไปในรถไหมถ้าเราคิดว่ามันปริ่มๆหรือว่ามันท่วมลึกแล้วอย่าเพิ่งเปิดประตูรถยนต์เลยนะครับผมเข้าใจว่าถ้าน้ำท่วมได้ขนาดนั้นแสดงว่ามีโอกาสที่น้ำนั้นเข้าไปอยู่ในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้วการที่น้ำท่วมค่อนข้างลึกอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญก็คือรอน้ำลดหรือไม่อย่างนั้นก็คือหารถที่เป็นรถยนต์แบบลากจูงได้เอารถเราออกจากที่เกิดเหตุได้แล้วก็พอเอารถออกมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ ครับ อืม
ห้ามทำการสตาร์ทเครื่องยนต์หลังจากนั้นให้ท่านทำการเปิดในส่วนของห้องโดยสารก่อนว่ามีจุดใดที่ได้รับความเสียหายบ้าง
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็คือมาเปิดในส่วนของฝากระโปรงหน้าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ลองดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องและถ้ารถท่านมีก้านวัดน้ำมันเกียร์อัตโนมัติและอื่นๆลองดูครับว่ามีความชื้นเกิดขึ้นในระบบหรือไม่
ครับ
ถ้าเราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์กับน้ำมันเครื่องหรืออะไรต่างๆที่มีองค์ประกอบของน้ำมันที่เป็นตัวหล่อลื่น
อืม
พร้อมๆกับมีสารเจือปนมีน้ำเจือปน ท่านกำลังทำให้เครื่องยนต์เสียหาย
อืม
ก็เลยอยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งสตาร์ท แล้วก็แนะนำว่าให้เอารถลากจูงหรือรถ slide on เนี่ยนำรถท่านเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานของยี่ห้อนั้นๆ
ครับ
เพื่อทำการตรวจเปลี่ยนน้ำมันต่างๆให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยทำการสตาร์ท
ครับ
ทีนี้กรณีที่สองครับถ้าท่านออกมาจากจุดที่ตั้งแล้วก็มาที่รถยนต์ท่านลองมองดูแล้วรอบๆรถไม่น่ามีอะไร
อืม
ท่านก็เข้าไปดูในส่วนของห้องโดยสารครับว่าพรมเปียกไหมถ้าพรมไม่เปียกทุกอย่างเรียบร้อยผมคิดว่าท่านสามารถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ได้แล้วก็เอารถออกมาได้เลยแต่ตอนที่เอารถออกจากพื้นที่น้ำท่วมจนมาขึ้นบนพื้นแห้ง
อืม อืม ครับ ครับ
พยายามหาถนนหรือเส้นทางที่มันปลอดภัย
อืม
แล้วก็ไล่ความชื้นออกจากระบบเบรกก่อน
ครับผม
พอรถจอดแช่น้ำเนี่ยนะครับเบรกเขาจะใช้การไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นให้ขับที่ความเร็ว
อืม
สามสิบ สี่สิบ อยู่เกียร์ต่ำๆแต่มีอัตราเร่ง
ครับผม
กดคันเร่งนะครับที่เท้าขวาแล้วก็เหยียบเบรกที่เท้าซ้าย
ครับ
ทำควบคู่กันหลังจากนั้นให้ท่านขับในพื้นที่ปลอดภัยเช่นเดิมแล้วก็ขับขาเดียวแล้วแต่คือพยายามใช้ความเร็วต่ำไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็ก่อนถึงจุดที่ชะลอความเร็วแล้วหยุดรถนั่นคือเช็คเบรกอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วทั้งหมดที่ว่ามาท่านก็ลองเพียงแค่ตรวจวัดในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นต่างๆว่าน้ำมันหล่อลื่นนั้นมีสารเจือปนเข้าไปหรือไม่มีน้ำเข้าไปเจือปนหรือไม่นะครับหลังจากนั้นก็เป็นการใช้งานได้ปกติครับแล้วก็เป็นประสบการณ์นะครับว่าถ้าเราเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ
ครับผม ครับ ครับ
ก็ต้องคิดใหม่นะครับว่าช่วงใดที่เป็นช่วงของหน้ามรสุม
อืม
ถ้าเลี่ยงได้ก็คือนำรถไปจอดที่อื่นที่ไม่ใช่น้ำท่วมขัง
ครับผม
เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอย่างเดิมอีก
อืมครับ
นะครับ
แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมใช้รถประมาณเนี้ย สูงๆหน่อยสบายใจ
จริงๆครับก็คือถ้าเราใช้รถที่เป็นแบบรถยนต์สูงๆนะครับอย่างเช่นรถปิกอัพแบบสี่ประตูยกสูงหรือจะเป็นแบบรถแบบ
<laughs> ครับ ครับผม
พี พี วีเราก็จะมีโอกาสในการที่จะลดความเสี่ยงจากความเสียหายพวกนี้ได้
อืม อืม โอเค วันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะฮะ
ครับ
ในช่วง Z Street ครับ ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu วันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
เอต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้จากผู้สนับสนุนใจดีของเรา isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลกค่ะ
Z T V. Z T V.
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเอจะพาคุณผู้ชมมาชิมขนมหวานอร่อยๆกันที่ร้าน Pata Plantation ค่ะต้องบอกเลยนะคะคุณผู้ชมว่าบรรยากาศร้านเนี่ยร่มรื่นมากๆเหมือนเรากำลังนั่งทานอาหารอร่อยๆอยู่ในสวนติดแอร์นั่นเองและที่นี่เขาก็มีหลายโซนแต่ว่าโซนที่เอนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ค่ะเพราะว่าในช่วงเวลาเย็นๆเขาก็จะมีวงดนตรีมาเล่นดนตรีสดให้เราได้ฟังคลอไปกับการทานอาหารอร่อยๆนั่นเองค่ะและร้านนี้นะคะนอกจากอาหารคาวแล้วนะคะเขายังมีเมนูขนมหวานที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆวางอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะคุณผู้ชมอย่างแรกนะคะเป็นไฮไลท์เลยค่ะนั่นคือพาต้าแพนเค้กนั่นเองค่ะเขาก็จะเป็นซูเฟลแพนเค้กนะคะซึ่งเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมแล้วเวลาทานนะคะก็ราดกับน้ำซอสเมเปิลนั่นเองค่ะมาลองทานเลยนะคะ เนื้อแพนเค้กเนียนนะคะแล้วก็นุ่มมากๆค่ะอันนี้มาแล้วต้องห้ามพลาดเลยล่ะค่ะเมนูอย่างต่อมานะคะเป็นกล้วยหอมชุบอัลมอนด์ทอดราดด้วยซอสช็อกโกแลตที่เป็นช็อกโกแลตแท้ๆนะคะแล้วก็ซอสเมเปิลแล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมนะคะ อัลมอนด์มีความมันมากค่ะคุณผู้ชม ช็อกโกแลตที่เขาราดมันก็จะมีความขมค่ะ มันทำให้เมนูนี้เป็นขนมหวานที่ไม่หวานเลี่ยนมากจนเกินไปค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็น Crème Brulee ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลที่พ่นไฟนะคะ เนื้อด้านบนมันจะมีความหอมกลิ่นไหม้ของน้ำตาล และด้านล่างก็เป็นเนื้อคัสตาร์ดที่มีความเนียนนุ่มมากๆค่ะ เมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นฟิวชั่นแบบไทยๆนะคะ นั่นก็คือเครปมะพร้าว อันนี้นะคะคุณผู้ชมระหว่างชั้นเครปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกะทิกวนผสมกับเนื้อมะพร้าวนั่นเองค่ะ กะทิกวนนะคะ มันก็จะมีความมันความเค็มเล็กน้อย และที่สำคัญคือหอมเนื้อมะพร้าวแบบสุดๆเลยล่ะค่ะ เมนูอย่างต่อมานะคะ เป็น double chocolate ชั้นล่างสุดก็จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะคะรองลงมาก็เป็นช็อกโกแลตชีสเค้กด้านตรงนี้สีขาวๆเป็นครีมชีสเย็นนะคะ แล้วด้านบนเนี่ยก็โรยด้วยช็อกโกแลตบดนั่นเองค่ะ ช็อกโกแลตจะมีความขม แล้วก็เป็นหวานแบบกำลังดี และที่สำคัญเนี่ยเมนูนี้นะคะก็สามารถทานหมดได้ทั้งชิ้นโดยที่ไม่รู้สึกเลี่ยนเลยละค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณผู้ชมห้ามพลาดที่ร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าร่มรื่นมากๆ แล้วก็อาหารอร่อยทั้งอาหารคาวและอาหารหวานเลยละค่ะ และที่สำคัญหาไม่ยากค่ะ ถ้าคุณผู้ชมวิ่งมาจากถนนติวานนท์นะคะ ก็ให้เลี้ยวเข้ามาที่ซอยติวานนท์ปากเกร็ด ห้าสิบหก นะคะ ตรงมาประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ
Z
ท้ายรายการกับ Z News วันนี้ เอก็มีข่าวสารฮอตฮิตมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ
บริษัท toyota มอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมแสดงความยินดีกับนักกีฬา e-Motorsport ที่ผ่านเข้ารอบคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย ในรายการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบเสมือนจริง Toyota Gazoo Racing จี ที Cup สองพันยี่สิบเอ็ด Thailand เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันระดับเอเชียแปซิฟิก ตลอดมา toyota มีนโยบายส่งเสริมและสนับสนุนการกีฬาของประเทศอย่างต่อเนื่อง และหนึ่งในนั้นคือกีฬามอเตอร์สปอร์ต ที่ toyota เป็นผู้บุกเบิกในประเทศไทยมากกว่า สามสิบห้า ปี ส่งผลให้ก้าวขึ้นเป็นผู้นำของวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยได้อย่างแท้จริง ในวันนี้ toyota ได้ต่อยอดความสำเร็จสู่วงการ e-Motorsport เพื่อตอบรับกับการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์โลก พร้อมเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ผู้มีความชื่นชอบในกีฬาแข่งรถ ได้สัมผัสประสบการณ์อันตื่นเต้นเร้าใจกับความท้าทายใหม่ๆในโลกเสมือนจริง ผ่านการแข่งขัน Toyota Gazoo Racing จี ที Cup สอ พันยี่สิบเอ็ด ในเกม Gran Turismo Sport บน PlayStation สี่ และ ห้า ด้วยการทดสอบสมรรถนะ ความสมดุล และความคล่องตัวของรถ Toyota จี อาร์ ในหลากหลายรุ่น จนสามารถหานักแข่งที่ทำคะแนนสะสมได้สูงสุด สาม คน เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับเอเชียแปซิฟิก พร้อมรับเงินรางวัลพิเศษ รวมมูลค่าทั้งสิ้นกว่า หกหมื่น บาท toyota ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆผู้ชนะการแข่งขันทั้ง สาม คน ในฐานะตัวแทนประเทศไทย ส่วนน้องๆที่พลาดโอกาสสำหรับการแข่งขันในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมุ่งมั่นต่อไป และหวังว่าในอนาคตจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย เพื่อก้าวขึ้นเป็นสุดยอดนักกีฬา e-Motorsports นักขับของเอเชีย และในระดับโลกต่อไปค่ะ บริดจสโตนประเทศไทยร่วมยินดีและต้อนรับ สี่ นักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทย พร้อมมอบเงินสนับสนุนนักกีฬาบ็อกเชียร์ทีมชาติไทยที่โชว์ฟอร์มคว้าเหรียญทอง ประเภททีมในโตเกียว สองพันยี่สิบ พาราลิมปิกเกมส์ บริดจสโตนในประเทศไทยประสบความสำเร็จอย่างมากในการร่วมผลักดันนักกีฬาพาราลิมปิกทีมชาติไทย ในสังกัดทีมบริดจสโตนประเทศไทย ให้สร้างชื่อเสียงแก่ประเทศชาติ โดยเจมส์วรวุฒิแสงอัมพา นักกีฬาบ็อกเชียร์ทีมชาติไทย สามารถคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันประเภททีม ทำให้ทีมชาติไทยครองแชมป์สมัยที่ สาม ต่อเนื่องได้เป็นผลสำเร็จ พร้อมเงินรางวัลสนับสนุนจากบริดจสโตนจำนวน สามแสน บาท
Bridgestone is demonstrating its effort to improve the way people move, live, work, and play. We always support athletes with disabilities in Thailand to have a better quality of life, extend to their full potential, and chase their dreams. Like our team Bridgestone Thailand today. ขอบคุณครับ
โอกาสนี้บริดจสโตนประเทศไทยได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท จากแคมเปญพิเศษ หนึ่งกำลังใจให้ยกกำลังสิบ แก่มูลนิธิเมาไม่ขับ เพื่อร่วมกันต่อยอดให้เกิดพลัง เพื่อส่งต่อพลัง ไล่ล่าความฝันนี้แปรเปลี่ยนเป็นพลังยิ่งใหญ่ สู่ผู้พิการในสังคมไทยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมถึงชมรายการย้อนหลังได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เอ๊ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำรายการสวยๆร้านฉลองในโครงการช่างช่วยสวัสดีค่ะ